ดีครับช่องครูรส คูโบต้าซิ่งนะครับเดี๋ยววันนี้พามารีวิว ชุด ตีต่อหัวเสือนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับสั่งมาจากเพจนะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวค่อยหลังไมค์นะครับ ชุดนี้ราคา 2,050 บาทนะครับ แต่เห็นหลายเพจเอาไปขายก็อยู่ที่ 2,500 นะครับอันนี้แค่ 2,050 บาทนะครับ มาดูนะครับคุณสมบัตินะครับ นี่ครับหนา ข้างล่างเป็นรองเท้าแบบเย็บติดนะครับเท้าบูทแบบเย็บติดเลย นะครับมาดูครับระบบระบายอากาศ ข้างในนะครับมี พัดลมใหญ่ข้างหลังนะครับ1ตัว อยู่ที่หัวนะครับ หัว2ตัวนะครับ อยู่ที่หัว2ตัวพัดลม2ตัวนะครับ ข้างหน้ามี พลาสติกนะครับ กัน ต่อเยี่ยวใส่นะครับ ชุดยับเยินหน่อยนะครับเพราะเมื่อเช้าไปแกะมาแล้ว2ลังไม่ได้ถ่ายดูนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับจะไปแกะ อีก2ลังจะถ่ายให้ดูด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับกันทดลองดูแล้วนะครับกันได้ 100% ครับไม่มีทะลุครับไม่มีทะลุ นะครับไม่มีทะลุแม้แต่ตัวเดียวนะครับเมื่อเช้าไปแกะมาแล้ว2ลังนะครับ นะครับเดี๋ยวมา ดูตอนแกะนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนใส่ชุดด้วยนะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่ใช้ก็เนี่ยครับ power bank ปกตินะครับเสียบ นี่ครับ ก็เสียบเข้าไปปกติ นี่ครับ เสียงเบาเสียงเงียบนะครับ พัดลมทำงานแล้วนะครับ เสียงเงียบ นี่นะครับ ก็ใช้ power bank ธรรมดาครับ มีกระเป๋าใส่ครับเนี่ย สอดไปตรงนี้ข้างใน ตอนนี้พัดลมก็ทำงานแล้วเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูครับเดี๋ยวไปดูตอนแกะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ มารีวิวครับไม่ต้อง ราคาไม่สูงมากครับราคานี้ 2,050 บาทนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับดีปกตินะครับไป เดี๋ยวไปดูเวลาแกะนะครับเดี๋ยวมาใส่ชุดให้ดูนะครับเดี๋ยวใส่ชุดให้ดู นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซิปล็อกนะครับ ล็อก2ชั้นนะครับ ล็อก2ชั้น ไม่มีทางเข้าได้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขออภัยมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ มีเสียงปั๊มน้ำ มาเดี๋ยวไปดูเวลาตีนะครับ ตอนนี้ก็พัดลมทำงานนะครับ เราจะได้ไม่ร้อนนะครับ หายใจสะดวก ถ้าไม่ใส่พัดลมเนี่ยเรียบร้อยเป็นลมครับ ไป หลายรังนะครับ นี่อันนี้เพิ่งย้ายมาเมื่อคืนครับ ตรงนี้เลี้ยงไว้6รังนะครับ ตรงนี้อยู่ตรงนี้6รัง อยู่ข้างบน ส่วนรังหนึ่ง แล้วแขวนอยู่นู่นอีกรังหนึ่งนะครับ ส่วนรังที่จะแกะวันนี้ก็คือ รังที่จะแกะวันนี้คือ2รังนี้ครับ ใหญ่นะครับ มา เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะไม่เห็นตอนแกะนะครับพอดีชุดมีอันเดียวนะครับ ถ่ายเองนะครับ มีชุดแค่ตัวเดียวนะครับ ไม่มีคนถ่ายให้ถ่ายเองนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู นะครับ โอ้เต็มกล้องเลย ตัวทีกล้องดับเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวตั้งห่างๆนะครับตัวต่อเยอะนะครับลุมกล้องนะ ตัวต่อเยอะเกินครับมันลุมกล้องนะครับกล้องดับนะ เดี๋ยวตั้งห่างๆตัวนี้ ผลงานอันนี้2รังครับเหลือไว้ รังละ2ถาดให้มันทำรังต่อนะครับเราไปแกะอีกรอบ2ครับ ชุด ทะลุ ตะเข็บครับนี่ ต้องรอเย็บ นิดหน่อยต้องหาวิธีแก้ตรงตะเข็บนะครับ
นี่แหละเรื่องที่สมควรเอาไว้ให้มัน
มันตะเข็บ
เอากลับขึ้นไปไว้ให้มันหยิบใส่ไว้ให้มัน
บอตัวนี้มันใส่ชุดได้
ตะเข็บอ่ะโอเคครับสำหรับ
มัน บ่ได้
คลิปนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวแกะก่อนนะครับ ประมาณ2กิโลนิดๆนะครับอ่ะเดี๋ยวแกะก่อน สำหรับการรีวิวชุดก็ทุลักทุเลนะครับตั้งกล้องไว้มันก็ถ่ายต่อไม่ได้ครับต่อมันเยอะนะครับมันลุมกล้องนะ ลุมกล้อง
เอ้ยฮักของ
กล้องมันก็ดับไปนะครับมีทะลุตรงบ่านะครับตรงบ่าสองข้างเลย
แบง เอามาสองหาอยู่
อ่ะเดี๋ยววิธีแก้ไขต้องหาอะไรรองที่บ่าเวลาใส่นะครับทะลุตรงบ่า ทั้งสองข้างเลย เพราะชุดมันตึงตรงบ่าต้องหาอะไรรองนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับผม